ที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ นักเล่นสกีได้เล่นสกีเป็นครั้งแรกในฤดูหนาวนี้ หลังจากหิมะแรกโปรยปราย เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูกาลเล่นสกีที่หลายคนเฝ้ารอมานาน เมื่อถึงฤดูเล่นสกีที่เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนี้ ถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้า นักเล่นสกีจะปักหมุดมาที่เทือกเขาอัลไตของซินเจียง ช่วงสุดสัปดาห์ สกีรีสอร์ทในอัลไตเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่อยากมาสัมผัสหิมะแรก
大家都已经摩拳擦掌
นักเล่นสกีบอกว่า
大半年，就等着
รอคอยการเริ่มต้นฤดูกาลสกีอย่างใจจดใจจ่อมาครึ่งปี
这个开展的这一刹那，我们现在心情非常的激动和开心。
ตอนนี้ตื่นเต้นและมีความสุขมาก
这边的人过来，今天早上我觉得我应该是全山
ขณะที่อีกคนบอกว่า มาถึงสกีรีสอร์ทเมื่อคืนนี้
第一个，天还没亮。
และวันนี้น่าจะมาเล่นสกีเป็นคนแรกของรีสอร์ท ฤดูเล่นสกีเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากนี้สกีรีสอร์ททั่วซินเจียงจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากอุณหภูมิยังคงลดลงและหิมะยังตกต่อเนื่อง